การตรวจสอบหลักๆในห้องเครื่องยนต์ ระดับน้ำมันเครื่อง ตรวจเช็คโดยการดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องมาเช็ดทำความสะอาดก่อน จากนั้นเสียบกลับเข้าไปให้สุด แล้วดึงกลับขึ้นมาอีกครั้ง ดูที่ปลายของก้านวัดน้ำมันเครื่อง ควรอยู่ที่ขีดแม็กซ์ หากพร่องไปควรเติมน้ำมันเครื่อง แต่ควรระวังอย่าเติมน้ำมันเครื่องเกินขีดแม็กซ์เด็ดขาด และที่สำคัญควรวัดระดับน้ำมันเครื่องในขณะที่เครื่องยนต์ดับอยู่